เช้าวันที่ 20 เดือนมีนาคม 2568 นะครับ ปล่อย 2 ตัวตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้สนูดับไป 1 ตัวครับ เหลือ 1 ตัว ยันเช้าเหมือนเดิมครับผม 2 เมตรกับเมตร 50ครับ ตัวตอนนี้ตัวเมตร 50สนูขาดไปแล้ว กำลังจะเก็บลงครับ แต่ลมดี อากาศหนาวเย็น ดวงจันทร์ก็ยังไม่ลงครับ ว่าวก็ขึ้นไม่สูงครับ ปล่อยต่ำๆตั้งแต่เมื่อคืน สนูลั่นดี เมื่อวานสนูขาดไปทั้ง 2 ตัวเลย วันนี้ขาด 1 ตัว ไม่ใส่หางกันทั้งคู่นะครับ